English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X ที่นี่เขาเรียกว่าย่านโอสุร้านค้าเพียบคนเพียบเลยล่ะค่ะ ข้อมูลเขาบอกเอาไว้นะคะว่าถ้ามาเที่ยวย่านโอสุในเมืองนาโกย่าเนี่ยจะต้องไปที่วัดโอสุคันนนต้องถามชาวญี่ปุ่นค่ะ Excuse me, which way is Osu Kannon? The temple? That way? Okay, thank you. Thank you. Bye bye. นี่นะถามชาวญี่ปุ่นว่า Which way is Osu Kannon? Which way is Osu Kannon? วัดโอสุคันนนไปทางไหน แล้วเขาก็ชี้แบบนี้ แล้วก็ตอบว่า that way แปลว่าทางนั้น ส่วนทางนี้ this way ถึงแล้วค่ะ โอสุคันนนแถมนะคะผู้ชมคำว่าวัดภาษาญี่ปุ่นคือโอเทระ วันนี้สนุกมากเลย ขอบคุณ Isuzu Mu X ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ